เอาจริงๆนะคะเปิ้ลน่ะขออนุญาตพูดเรื่องเนี้ยที่นี่เป็นครั้งสุดท้ายเพราะเปิ้ลมีความรู้สึกว่าขณะที่สปอตไลท์ด้านหนึ่งเขาดับไปแล้วสปอตไลท์ข้างเรามันสว่างขึ้นแล้วมันทำให้เราได้พูดอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นมันก็ไม่แฟร์กับเขาค่ะแล้วก็อยากจะให้เหมือนแบบว่าจบเรื่องเก่าๆไปได้แล้วเพราะอย่างที่บอกว่าตัวเองไม่เป็นคนแบบว่าไม่ชอบเห็นใครเอ่อต้องมาเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ ค่ะ อืม เออ อ่า เดือดร้อนเหรอ
อ่าไม่ไม่ชอบเห็นใครโดนอ่าทับถมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสียหาย อืมๆ
ซึ่งเราก็ไม่อยากจะเป็นคนทำอะไรอย่างนั้นด้วยอะค่ะ
ในความหมายที่พี่เปิ้ลพูดในวันนั้นน่ะค่ะ
ค่ะ
มัน
ค่ะ
จริง ๆ มันหมายถึงสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันนี้ไหมคะ แบบความ ความเป็นจริง อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วในไวรัลที่เพื่อนๆเห็นที่เปิ้ลบอกว่าเปิ้ลไม่อยากซ้ำเติมใครอะนะคะ
หรือความ
อันนั้นสัมกับเอ่ออมรินทร์มาเป็นเดือนแล้ว
ค่ะ
สัมภาษณ์สัมมานานมากแล้ว คือจริงๆแล้วเราเองก็พอจะแบบด้วยเซนส์เรามีความรู้สึกว่าวันหนึ่งอะมันจะต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเราก็เลยพูดเผื่อเอาไว้ว่าจริงๆแล้วอะเราเองก็ไม่อยากจะซ้ำเติมใคร
อืม
จริงๆแล้วเขาสตาร์ทคำถามมาด้วยคำว่าอ่าเวลาเราโดนสาปแช่งอะเรารู้สึกยังไงเปิ้ลก็เลยหัวเราะขึ้นมาแล้วเปิ้ลก็เลยบอกว่าเปิ้ลไปสาปแช่งเขามากกว่ามั้งก็เลยมีโอกาสได้พูดเรื่องนี้ค่ะ
อืม อืม หลายคนจะมองว่า แม่มาก่อนกาล คำนี้
ค่ะ
หลายคนกลายเป็นแบบว่า เป็น เป็นมุกไปว่าแม่มาก่อนกาลเออ
เหมือนว่ารู้มาก่อนว่ามันจะมีเหตุการณ์ในวันนี้
จริงๆเปิ้ลก็มาก่อนการของเปิ้ลนานมากแล้วนะคะ
เออ
อ่า
ถ้าทุกคนไปย้อนดูนะคะเปิ้ลเต้นเอ่อ pole dance
จ้ะ
เพื่อเปิดตัว Pocket Book มาตั้งแต่ ยี่สิบ ปีก่อนนะคะ
เออ
แล้วเปิ้ลเองก็เป็นคนเปิ้ลเคยได้รางวัลจาก Daily News เป็นรางวัลผู้มีอิทธิพลแห่งปีที่เขาจัดอันดับตอนปีใหม่ว่าเป็นดาราคนแรกที่ทำเพลงด้วยตัวเอง
ค่ะ ค่ะ เออ เออ
จริงๆเปิ้ลก็เป็นคนทำอะไรหลายอย่างนะอย่างการใส่บาตรเป็นคนแรกๆที่กล้าทำบุญแล้วบอกว่าสาธุอนุโมทนาบุญ
อืม
แล้วก็เป็นคนกล้าที่จะเรียกร้องในเรื่องของเอ่อเด็กที่โดนละเมิดทางเพศด้วยเพราะว่าเปิ้ลก็ทำอะไรแรกๆที่ดีๆหลายอย่างนะคะ
อืม อืมจริงๆ
พี่เปิ้ลแล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้เราให้อภัยเขาแล้วหรือยังครับ
เปิ้ลให้อภัยก่อนหน้านั้นไปแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็เคยมาบอกผู้จัดการเปิ้ลไว้แล้วว่าเขาต้องขอบคุณเปิ้ลด้วยถ้าไม่มีเหตุการณ์วันนั้นน่ะตัวเขาอาจจะไม่เปรี้ยงก็ได้เขาฝากโบมาบอกแล้วด้วยก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วค่ะ
อืม ก็คือณวันนี้ก็คือไม่ติดใจเขาแล้ว
ไม่ติดใจอะไรใครทั้งนั้นค่ะอยากแบบว่าเป็นไปได้นิพพานไปเลยชาตินี้ไม่
โอ้โฮ
ไม่อยากโกรธไม่อยากเกลียดใครทั้งสิ้นแล้วค่ะ
เออ
คือเปิ้ลเชื่อว่าโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญแล้วก็ทุกอย่างมีเอ่อเหตุผลของมันในการเกิดขึ้นจริงๆเราอาจจะไม่รู้ก็ได้ว่าเขาอาจจะสละตัวเองเพื่อที่จะได้มามีบทเรียนของเขาคือเขาอาจจะอยู่ในบทเรียนของตัวเองเพราะฉะนั้นเราเองต้องมองว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้มากกว่าค่ะ
อืม งาน งานทางด้านหมอดูมีบ้าง เข้ามาบ้างไหมคะ หลังจากเคสนี้
เออเข้าทางไทยรัฐอีกแล้วค่ะ
จริงๆเปิ้ลก็เคยดูดวงอยู่แล้วที่อังกฤษอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆเราไม่ได้รับดูดวงใครเพราะมันเหมือนกับเป็นการที่เราไป
จ้ะแม่เออ
เอ่อยกกรรมของใคร
ค่ะ
เราต้องปฏิบัติธรรมขั้นสูงเลยก็เลยคิดว่าอยู่ของตัวเองตัวเองเอาตัวเองให้รอดเนี่ยพอแล้วค่ะ
เออ อืมแต่จริงๆแม่
ที่ผ่านมาใช้คำว่าอโหสิกรรมได้ไหมคะ
ต้องเป็นอย่างนั้น เพราะจริงๆแล้วเปิ้ลก็สวดมนต์ทุกคืนแผ่เมตตาเปิ้ลก็อโหสิกรรมให้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเยอะมาก
อืม
เพราะปีนั้นมันเป็นปีที่เปิ้ลเจออะไรพร้อมกันแบบเป็นสิบเรื่องเลย มันก็เลยอาจจะทำให้เราแบบใจบางหรือว่ามีความเอ่อบอบบางในตอนนั้นก็เลยตอบโต้อะไรไปบ้างค่ะ
จ้ะโอเค
ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
แม่ขอบคุณมากครับพี่เปิ้ล
ขอบคุณค่ะ
พี่พี่เปิ้ลถ่ายรูปค่ะ
พี่เปิ้ลถ่ายรูปก่อนนะคะ